بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับความรักความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนักศึกษาที่รักทุกท่านครับวิชาจริยธรรมครับเราเริ่มเรียนกัน ในช่วงของการเปิดเทอมแรกๆของโรงเรียน ศรัทธาชนนะครับโดยการอำนวยการโดยมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าครับเป็นทีมใหญ่ๆครับโดยอยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิศรัทธาชนนั่นเองนะครับแล้วก็ยาตีมทีวีก็เป็นหนึ่งใน การพูดคุยกันเรื่องอิสลามนะครับในเนื้องานของการทำงานเพื่อรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์นะครับจากยาตีมทีวี แล้วก็โรงเรียนศรัทธาชนก็เป็นโรงเรียนหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่ท่านผู้ชมเวลาอยู่ที่บ้าน ก็สามารถจะ เรียนรู้ร่วมกันได้เพราะความรู้ทั้งหมดเป็นความรู้ที่ จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างมากครับมีหลากหลายวิชาส่วนวิชาอัลอัคลากหรือวิชาจริยธรรมก็เป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับที่ถูกบรรจุไว้ในโรงเรียนศรัทธาชนทางไกลผ่านดาวเทียมยาทีทีวีโดยการอุปถัมภ์โดยนะครับ มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าที่ทำงานรับใช้สังคมมาตลอดนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนักศึกษาก็มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันขจัดร้ายขยายดีแบบนี้ได้นะครับวิชาอัคลากผมเรียนกับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ เราพูดคุยกันถึงว่า จริยธรรมหรืออัคลากเนี่ยนะครับต้องมาจากแบบอย่างของท่านมาจากอัลกุรอาน จากพจนะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากจริยธรรมมารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบฉบับอันดีงามที่มีจากท่านนบีคำพูดการกระทำทั้งหมดที่ท่านนบีนำมาสอนนำมาบอกการกระทำการปฏิบัติว่าเป็นในบัญแบบบัญญัติของท่านของแบบอย่างของที่อัลลอฮฺได้ทรงให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำจะเกิดความ ดีงามนะครับในฐานะที่เป็นอิสลามนะครับ เราพูดถึงจริยธรรมก็คือการดำเนินชีวิตทั้งหมดนะครับเช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจนตายทั้งหมดนั่นคือจริยธรรมที่ผู้ศรัทธาจะต้องนำไปบอกปฏิบัติ นะครับตัวเองปฏิบัติแล้ว คนรอบข้างก็ได้รับสิ่งนั้นนะครับเป็นสิ่งที่อะไรที่พระองค์ได้ทรงห้ามอะไรที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้ครับอัลกุรอาน นะครับพระเจ้าดำรัสนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงยกย่องพระองค์ได้ทรงเน้นย้ำ และพระองค์ก็ได้ทรง ประกันนะครับรับรองด้วยกับพระองค์เองนะครับว่าอัลกุรอานได้บอกอะไรนะครับเช่นนะครับในอายะห์หนึ่งบอกว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์ โดยแน่นอนยิ่งในตัวของรอซูล ในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้มีแบบอย่างอันดีงามหรือมีแบบฉบับอันดีงามทั้งโอวาทนะครับคำพูดแล้วก็การปฏิบัติของท่านและก็จริยธรรมทั้งหมดแล้วนะครับละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาห์อุสวะตุลฮะซะนะห์ ครับนั่นคือแบบอย่างที่เป็นโอวาทจากจริยธรรมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับประชาชาติกับท่าน บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ก็เหมือนกับบอกกับเรา 1,400 กว่าปีมาแล้วนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจ การปฏิบัติของชาวอาหรับที่เขานั้น ห่างเหินหมางเมินจากความดีทั้งหมดหัวใจที่ดื้อรั้นหัวใจที่ปฏิเสธแต่ด้วยกับจรรยามารยาทของท่านนบีนั่นแหละนะครับเปลี่ยนแปลงพวกเขา หัวใจที่แข็งกระด้างเปรียบเสมือนกับหินผาก็กลายเป็นหัวใจที่อ่อนโยนครับเปรียบเสมือนกับน้ำที่ให้ความเย็นกับผู้ที่ดื่มกินมันครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับด้วยกับท่านเองนั้น ท่านได้บอกอันเป็นจริยธรรมความดีงามนะครับว่าท่านนั้นเป็นต้นแบบ อย่างเช่นที่ท่านนบีได้บอกว่าฉันถูกส่งมาเพื่อให้เกิดจริยธรรม ความเมตตาความดีความดีงามที่สมบูรณ์ขึ้นครับหะดีษที่รายงานโดยท่านอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับเป็นหนึ่งนะครับที่ท่านนบีบอกฉันเนี่ยถูกส่งมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดจริยธรรมที่ดีงามที่สมบูรณ์ เห็นไหมครับว่าท่านนบีบอกว่าฉันเนี่ยถูกส่งมาบอกกับท่านนะครับไม่ได้ส่งนบีมาสอนมาเรื่องของการค้าขายธุรกิจนะครับอะไรต่างๆนั้นซึ่งมันมีอยู่ในอิสลามอยู่แล้ว นะครับคนอาหรับมันเก่งมากในเรื่องของการค้าการทำธุรกิจการค้าต่างๆโดยเฉพาะชาวอาหรับชาวกุเรชมักกะเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่ท่านนบีได้บอกก็คือส่งมาให้เป็นแบบอย่าง นะครับด้วยหนึ่งนะครับหนึ่งเราได้เห็นจากอัลกุรอานที่บอกว่าที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกว่าในตัวของท่านรอซูลเนี่ยมีแบบฉบับอันดีงามจากจริยวัตรนะครับจริยธรรมต่างๆจรรยามารยาทของท่านพระองค์ได้ทรงรับรองด้วยกับพระองค์เองและก็ท่านนบีก็ถูกส่งมาดังนั้นการดำเนินชีวิตของมุสลิมจึงต้องปฏิบัติตนเนี่ยให้สอดคล้องกับจริยธรรมของอิสลามที่ได้รับรองรับการรับรองจากอัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความดีงามทั้งหมดอย่างที่เราเรียนกันพูดคุยกันเมื่อ ก่อนหน้านี้ครับในเรื่องของความดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทีนี้เมื่อเราพูดถึงในพูดถึงจริยธรรมก็จะมีการแยกออกไปครับเรื่องการสิ่งที่ออกมาการที่เป็นเรื่องราวของ จริยธรรมที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับมากมายครับยกตัวอย่างเช่น การชำระสิ่งที่ร่างกายขับออกมาอันนี้ก็เป็นจริยธรรมเหมือนกันใช่ไหมครับอิสลามเนี่ยพูดถึงทั้งหมดนะครับทุกเรื่องทุกราวทั้งหมดเนี่ย ได้พูดถึง ความสะอาดก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อิสลามได้พูดถึงว่าเป็นจริยธรรมคนเราต้องมีความสะอาดนะครับสะอาดกายสะอาดใจ สะอาดคำพูดสะอาดในการปฏิบัติทั้งหมดไม่ใช่เพื่อใครเลยเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นนะครับ ท่านมาลิกนะครับได้เล่านะครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับในการสนับสนุนเรื่องจริยธรรมในเรื่องของ เรื่องความสะอาดนะครับอันนอซอฟะตุนะครับยุสอุนบินัลอีมานเอากะมากอลรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออันนอซอฟะตุนะครับนิสฟุนมินัลอีมานครับความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือครึ่งหนึ่งนะครับของความศรัทธา ความสะอาดนะครับเป็นครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งของความศรัทธารายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับในโซฮีฮ์ของท่าน ความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่อิสลามได้ส่งเสริม ครับอย่างมากมายครับจริงๆแล้วเมื่อพูดถึงความสะอาดนะครับ เมื่อจะเข้าปฏิบัติตนต่ออัลลอฮ์ในการละหมาดเนี่ยความสะอาดจะต้องมาก่อน สะอาดร่างกายนะครับสะอาดจิตใจการตั้งใจต่างๆฉะนั้นเมื่อมีความสะอาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนคนนั้นได้มีความศรัทธานะครับส่วนหนึ่งแล้วจากผู้ที่ศรัทธาเขาจะต้องมีความสะอาดถ้าความสะอาดไม่มี นะครับก็ยังไม่ก็ทั้งหมดนั้นก็ยังไม่ใช่ผู้ที่ศรัทธาที่สมบูรณ์ ท่านญาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกถึงจริยธรรม พูดถึงการอาบน้ำการละหมาดในการปฏิบัติละหมาดเนี่ยครับแต่ท่านนบีได้บอกกับเราเป็นข้อคิดนะครับว่า ท่านนบีได้เปรียบเทียบเหมือนกับ กุญแจนะครับกุญแจเรามีกุญแจเรามีแม่กุญแจใช่ไหมครับกุญแจเนี่ยนะครับจะต้องมีแม่มันแล้วก็มีแม่ของกุญแจเนี่ยแล้วก็มีลูกของกุญแจก็ถึงจะทำให้เกิดการไขการล็อกการ บิดอะไรทั้งหลายเนี่ยได้ฉะนั้นถ้ามีได้เปรียบเทียบว่า กุญแจที่จะเข้าสู่สวรรค์ ครับก็คืออะไรครับก็คือนั่นก็คือละหมาด กุญแจที่จะเข้าสู่สวรรค์นั่นคือละหมาดนะครับมีกุญแจไปดอกหนึ่งนะครับถ้าหากว่ากุญแจนั้น ในส่วนของฟันของกุญแจซี่ของกุญแจไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถที่จะไขโดยเฉพาะอย่างห้องของเราอย่างเงี้ยครับถ้ากุญแจไม่สมบูรณ์ นะครับ ก็ต้องมีการพังประตูกันบ้างแหละครับเพราะว่าถ้าหากกุญแจไม่สมบูรณ์นะครับซี่ฟันของกุญแจเนี่ยมันไม่ครบองค์ประกอบนะครับแต่ท่านนบีบอกว่ากุญแจที่จะเข้าสวรรค์นั่นคือการละหมาดและกุญแจสู่การละหมาดก็คือ ความสะอาด นะครับละหมาดแล้วก็ไม่มีความสะอาดไม่ได้อาบน้ำละหมาดเนี่ย ละหมาดนั้นบอกว่าเป็นละหมาดที่โมฆะ จะเข้าหาอัลลอฮ์ก็ต้องละหมาดใช่ไหมครับเราจะเข้าหา ผู้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่เราก็จะต้องมีความสะอาดนะครับแล้วมีความเรียบร้อย มีความพร้อมแต่เข้าหาอัลลอฮ์เนี่ย ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความสะอาดเช่นกันนะครับกุญแจเข้าสู่การละหมาดกุญแจสวรรค์คือการละหมาดส่วนกุญแจของการละหมาดก็คือความสะอาดซึ่งอิหม่ามรายงานโดยท่านอามัดนะครับก็ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็จะพบว่าจริยธรรมในเรื่องของความสะอาดก็เป็นส่วนหนึ่ง ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างที่เราเรียนกันนะครับจริยธรรมครับส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านนบีเนี่ยได้วางมาตรฐานจริยธรรม ครับความดีงามไว้นะครับเช่นท่านอานัสนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอานัสนะครับได้รายงานว่าเมื่อท่านนบีจะไปห้องสุขา ท่านก็จะกล่าวนะครับบอกว่าข้าแด่อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์ ครับ จากการกระทำที่ไม่บริสุทธิ์และนิสัยอันชั่วร้ายเนี่ยท่านนบีแม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำก็ยังมี ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับเข้าห้องน้ำออกมาก็ต้องกุฟรอนะกะขออภัยโทษต่อพระองค์ กุฟรอนะกุฟรอนะกะขออภัยโทษเพราะว่า เวลาเข้าห้องน้ำเราพูดไม่ได้เรารำลึกถึงพระองค์ด้วยกับหัวใจ แต่พูดออกมาด้วยกับลิ้นของเราไม่ได้เพราะการอยู่ในห้องน้ำมันห้ามพูดห้ามคุยครับถือว่าเป็นจริยธรรมที่ไม่ดีเลยถ้าหากว่าใครอยู่ในห้องน้ำก็จะพูดจะคุยต่างๆเพราะว่าที่ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่สิงสถิตที่อยู่ของชัยฏอนมารร้ายนะครับฉะนั้นเข้าห้องน้ำ ครับก่อนจะเข้าก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วย เพราะว่าต้องขอดุอาออกมาก็ขอดุอาต่อพระองค์ให้ขอพระองค์ได้ทรง ให้ ยกโทษให้ ครับเพราะว่าช่วงที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยไม่ได้อ่านไม่ได้ท่องเลยเพราะว่าลิ้นปากไม่สามารถจะพูดอะไรนอกจากหัวใจฉะนั้นช่วงหนึ่งของการหยุด กับอุลามะได้เปรียบเทียบว่าทำไมต้องอ่านดุอา ออกมาจากงุฟรอนะก็ขอพระองค์ทรงอภัยโทษก็เพราะว่าบ่าวของพระองค์ณช่วงขณะหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยไม่ได้กล่าวรำลึกถึงพระองค์ด้วยกับริมฝีปากด้วยกับลิ้นเขาฉะนั้นช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาใดของผู้ศรัทธานั้น จะต้องไม่ว่างเว้นหันห่างจากการ ปฏิบัติดีต่อพระองค์นะครับฉะนั้นก็มีดุอาต่างๆท่านญาบีรนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้พูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นจริยธรรมนะครับบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านญาบิรแล้วก็ซอฮาบะห์หลายๆท่านนะครับรายงานว่าเมื่อท่านต้องการจะถ่ายปัสสาวะคือท่านนบีเนี่ยต้องการจะถ่ายปัสสาวะท่านจะเดินออกไปจนกว่าจะพ้นสายตาคนอื่น ครับจะไม่มีความประเจิดประเจ้อเห็นไหมครับว่าเนี่ยอัคลากมารยาทอิสลามเนี่ยสอนเรื่องมารยาทอัคลากถ้าหากว่าใครก็ตามที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ เมื่อเขานำเอาแบบอย่างของท่านนบีไปปฏิบัติ ก็จะทำให้คนมากมายเห็นสัจธรรมของอิสลาม ครับนำตัวของเขาเน่ะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเป็นตัว present ที่จะให้คนอื่นได้เห็นว่ามีอะไรบ้างในอิสลาม จะให้เกิดความแตกต่างกันนะครับจรรยามารยาททั้งหมด แล้วก็เมื่อพูดถึงจริยธรรมนะครับมารยาทอัคลักษณ์อาดาบทั้งหมดนะครับจริยธรรมทั่วไปเนี่ย เราก็จะพบว่ามีซอฮาบียะห์ท่านหนึ่ง ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันนะครับท่านหญิงอาอิชะห์นั้นเป็น ลูกสาวของท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นพ่อตาของท่านนบีเป็นผู้ที่รับอิสลามคนแรกแล้วก็เป็นคอลิฟะห์ท่านแรกซึ่งท่านก็เป็นคุณพ่อของท่านหญิงไอชะห์นะครับ หญิงไอชะห์ก็เป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้บอกให้ว่า ท่านรอซูลเนี่ยใช้มือขวาสำหรับอาบน้ำและก็ทานอาหารเนี่ยมือขวาเนี่ยนะครับใช้อาบน้ำทานอาหารนะครับหยิบจับของที่สะอาด และก็ใช้มือซ้ายสลับชำระล้างสิ่งสกปรกหลังจากที่ท่านนั้นกลับออกจากห้องน้ำนะครับ แล้วก็ใช้สลับชำระล้างสิ่งสกปรกอื่นๆนะครับบนรายงานโดยอบูดาวูดนะครับ มาพูดถึงความสะอาดเรื่องของจริยธรรมครับท่านผู้ชมที่รักครับท่านศึกษาที่รักครับการถูฟันอัสซิวะหรือการแปรงฟันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อิสลามได้ส่งเสริม ฟันของคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับประตูด่านแรกของร่างกาย การเคี้ยวให้ละเอียดการบดให้ละเอียดและการกินอย่างดี กินอย่างมีมารยาทก็เป็นจริยธรรมที่ส่วนหนึ่งที่อิสลามได้สอนไว้ ได้แนะนำไว้เช่นกันครับท่านอิชานะครับได้กล่าวอย่างนี้ ทำนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะว่าท่านนบีนะครับได้ไงกันว่าท่านนบีการถูฟันจะทำให้ปากสะอาดถูฟันนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นไม้เรียกไม้มิสวากนะครับเป็น กิ่งไม้นะครับหรือรากไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่เอานำมา ตำหรือทุบนะครับให้แหลกก็ใช้เป็นใช้แทนการแปรงการถูฟันแต่นี้แล้วก็เราก็มีแปรงสีฟันนะครับแต่ยุคก่อนๆท่านนบีจะใช้ไม้มิสวากนี่แหละ ใช้ในการแปรงฟันปัจจุบันก็ยังมีนะครับในประเทศอาหรับก็ยังนิยมใช้อยู่ ในประเทศอินเดียปากีสถานในประเทศที่เป็นมุสลิมเนี่ยครับก็จะใช้ไม้มิสวากโดยยังมีรากไม้แบบนี้บ้านเราก็อาจจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับต้นข่อยไม้ข่อยประมาณนี้เขาจะมาทำถูฟันแล้วก็ในตัวยาของไม้มิสวากนะครับต้นมิสวากเนี่ย มันจะมีตัวยาในตัวของเขาที่เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยก็จะทำให้ฟันนั้นเกิดความแข็งแรง สุขภาพอนามัยพลานามัยของคนเรานะครับเรื่องของการแปรงฟันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ อนามัยสุขสาธารณสุขหรือตัวของคนที่มีความฟันความสะอาดเนี่ย ก็จะต้องบอกว่าจะต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการแปรงฟันทำให้ปากสะอาดแล้วเนี่ย มันเป็นการกระทำที่อัลลอฮ์ทรงโปรด เพราะทรงพอพระทัย การแปรงฟันครับแปรงฟันเช่นท่านนบีแปรงฟันเวลาเข้าบ้าน เวลารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติในลำคอนะครับในปากนบีก็จะแปรงฟันนะครับเข้าบ้านมาก็แปรงฟันเพราะบางทีออกข้างนอกไปทานอะไรมาก็ไม่รู้มากมายก็แปรงฟันให้เกิดความสะอาดแล้วก็มันก็เป็นการกระทำที่อัลลอฮ์นั้นทรง ให้ความโปรดปรานนะครับรายงานจากอิหม่ามบุคอรีเช่นกันครับในเรื่องของอัคลากจริยธรรมนะครับหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเนี่ย มันก็ยังมีหลายๆอย่างใช่ไหมครับท่านอบูฮุรอยเราะห์ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันเป็นซอฮาบะห์นะครับอับดุลเราะห์มานบินซัคเราะห์ เป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับหรือเราเรียกกันว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์คุณพ่อของลูกแมวตัวน้อยๆที่น่ารัก นะครับก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับอยู่กับท่านนบีตลอดครับได้กล่าวนะครับว่าหากฉันไม่คิดว่าจะเป็นภาระหนักแก่ประชาชาติ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้ยินท่านนบีได้กล่าวนะครับว่าหากว่าฉันไม่คิดว่าการแปรงฟันเนี่ย ครับมันเป็นภาระหนักแก่ประชาชาติของฉันแล้วเนี่ยนะครับ ฉันก็จะสั่งให้พวกเขาแปรงฟันทุกครั้งที่อาบน้ำละหมาด แต่ท่านนบีทุกครั้งที่ท่านอาบก่อนจะอาบน้ำละหมาดท่านก็จะแปรงฟัน ทั้งการแปรงฟันก็เป็นสุนนะห์เป็นจริยธรรมเป็นมารยาทเป็นสิ่งที่ดีงามที่ให้ทำให้เกิดความสะอาดนะครับใน ช่องปากของเขานะครับแล้วทำให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยด้วยเกิดความมั่นใจนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็นการรบกวนไม่เป็นความเป็นภาระหนักนบีก็จะให้แปรงฟันทุกครั้งเลยก่อนที่จะทำการละหมาดหรือก่อนที่จะ ทุกครั้งที่อาบน้ำละหมาดหรือในช่วงการอาบน้ำละหมาดก็ตามครับรายงานอิหม่ามบุคอรี ท่านฮุรอยอิบนุฮารีนะครับได้เล่าว่าฉันเคยถามท่านหญิงไอชานะครับว่าเมื่อท่านนบีเข้ามาในบ้านท่านทำอะไร นี่คือมารยาทนี่คือสิ่งที่ดีงามครับเราพูดถึงจริยธรรมเนี่ย การชำระล้างสิ่งสกปรกครับการ เข้าสู่การละหมาดด้วยกับความสะอาดกุญแจสู่สวรรค์คือการละหมาดกุญแจของการละหมาดก็คือความสะอาดของการอาบน้ำละหมาดนะครับแต่ท่านบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีว่า ท่านถามท่านหญิงไอชาครับว่าท่านหญิงไอชานะครับได้ถามคือถามท่านหญิงไอชานะครับว่า เมื่อท่านนบีเข้าบ้านท่านนบีทำอะไรก่อน นะครับท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาก็บอกว่าท่านเนี่ยมักที่จะทำท่านมักที่จะแปรงฟัน ท่านนบีจะแปรงฟันก่อนเลยครับเข้าบ้านปุ๊บท่านนบีก็จะแปรงฟันก่อนนะครับในงานโดยอิหม่ามตุรมิซีนะครับนี่คือจริยธรรมนี่คือความดีงามที่อยู่ในเรื่องราวของจริยธรรมด้วยเช่นกันเข้าไปในบ้าน ครับ เจอหน้าภรรยาเจอหน้าลูกเจอหน้าใครก็แล้วแต่เนี่ยในบ้านของเขานะครับการแปรงฟันเป็นความสำคัญที่ท่านนบีให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม เรื่องของมารยาทนะครับที่ท่านนบีได้บอกกับเรา ครับ เมื่อพูดถึงจริยธรรมนะครับการอ่านวะละหมาดก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันของจริยธรรมของความเป็นมารยาทครับท่านซะอีดอิบนุอุชัยนะครับได้ เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้เคยพูดถึงได้เคยกล่าวว่าผู้ใดอ่านละหมาดโดยไม่ได้มีจิตสำนึกถึงอัลลอฮ์ ครับคือมีความต้องมีความตั้งใจใครที่อ่านละหมาดนะครับหรือทำหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่มีความตั้งใจต่ออัลลอฮ์นะครับเป็นสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่บกพร่องด้วยซ้ำนะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ เคยพูดนะครับได้เล่านะครับว่าท่านรอซูลนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้ว่าเมื่อไรที่พวกท่านจะสวมเสื้อผ้า และอาบน้ำเนี่ยจงเริ่มด้วยข้างขวาก่อนครับจะสวมเสื้อผ้า และก็อาบน้ำละหมาดเนี่ยให้เริ่มนะครับให้ใส่อย่างเช่นใส่เสื้อก็ใส่แขนขวาใส่ข้างขวาก่อนนั่นเป็นจริยธรรม ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออาบน้ำละหมาด ครับก็จะต้องเริ่มด้วยกับมือขวานะครับประมาณนี้สรุปนะครับว่าวันนี้เรื่องของจริยธรรมเราเรียนกันช่วงแรกๆนะครับในเรื่องของช่วงแรกๆเนี่ยพูดถึงจริยธรรมทั่วๆไปเช่นความสะอาดชำระล้างร่างกายนะครับในส่วนที่มาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการแปรงฟันนะครับการแปรงฟันแล้วก็การอ่านละหมาดที่เกิดความสมบูรณ์นั่นคือเรื่องราวของจริยธรรมที่นำมาเป็นนะครับโรงเรียนศรัทธาชนทางไกลผ่าน ทีวียาตีมทีวีครับก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่เราให้ความสำคัญและก็มีการเรียนรู้ร่วมกันครับก่อนจะจากกันไปครับท่านผู้ชมครับมีงานครับช่วงนี้ครับ18 19 20 เดือนเมษายนเนี่ยเขาจะมีงานครับบางกอกฮาลาลนะครับเราก็จะไปที่นั่นกันนะครับไปเที่ยวไปกินไปดื่มที่นั่นก็มีอาหารสินค้ามากมายก็อย่าลืมไปพบกันครับ18 19 20 เมษายนนี้นะครับที่สนามกีฬานะครับที่สนามกีฬานี่นะครับหัวหมากกกทเรานี่แหละครับก็ไปพบกันให้ได้นะครับวันนี้คงจากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัลลอฮุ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